คนบางคนปืนเรือพิฆาตง่ายๆแม่งยิงไม่โดนเลยเฮีย
เอ เราไป ไหนไปซีป่ะหรือไง
ใคร ไออาจยิงทำเหี้ยอะไรเปิดพิธีเหรอ
ฝนฝนฝน
เฮ้ยมึงเปลืองตังค์เหรอวะ
ไม่เปิด
แม่ส่วนเหลือเฟือยิงเล่น
เออถ้
เออจริงๆแล้วก็จำนวนกระสุนมันมีผลต่อค่าบำรุงนะเว้ยระวังนะค่อยๆยิง
ไม่เป็นไรเพราะเรือกูมันยิงแบบ
ถ้า
โหลด2 วิอะไอ้เหี้ยยิงแม่งมาเถอะ
ก็คือตังค์เหลือเฟือใช่ไหมค่าบำรุงนี่ไม่กลัวเลยใช่ป่ะ
ถ้า ถ้าเป็น ถ้าไม่เป็นเบอร์แทงนะกูเลยมันโดนไปแสนเลย
พ่อมึงไงเหี้ยกูทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกเวิร์แทงอะ
ก็กูเลยบอกว่าแทงแล้วเข้าไปแล้วกูแบบไม่ได้ใส่กระสุน
ต ตกลงเราไปไหนวะ
SE มาใส่แต่ AP มาแล้วมี AP อยู่20 นัดอะแล้วแบบ
กู
หน้ากูซีดอะ
แล้วกูควรทำเชี่ยดีเนี่ย
ไปกับกูได้ไหมมีเรดาร์ใช่ไหม
ไม่เรือกูมีเรดาร์ไหนล่ะ
เฮียนั่นบุไม่มีเรดาร์เหรอไอ้เฮียเรือกระจอก ไอ้เฮียหายขายทิ้งเหอะ
มันเป็นเรือคุ้มกัน
ไม่ต้องเล่นหรอก เรืออะไรประเทศอะไรวะเยอรมันป่ะ
เออ
โอ้ยขายทิ้งเหอะไอ้เหี้ยบอกไกเซอร์มาขายทิ้งอะครับ ไม่คุ้มหรอกท่าน
เมื่อก่อนมันเคยมีนะหรือเปล่าวะ
บอกไกเซอร์ขายทิ้งไปเลยเฮีย บอกโซฮาไม่ได้ให้โซฮามาคุยไกเซอร์ให้
ปลายเกมมนุษย์เอ้ยเฮียเป็นคนแคป
แต่กูอยากได้นะเว้ยชิกิชิมะ
เออ
อ๋อเวเนเซียมีควันด้วยเหรอ
โอ้มันกลางควัน
มีเรือหน้าหี
มึงรีบกลางควันวะ เฮ้ยกูโดนดีเทควะ
กูดีเทคมันนะ
มันอยู่ซีมันอยู่ซีมันอยู่ซี
มีเรือพิฆาตลำหนึ่งอ่ะไม่รู้ชิมะหรือมาเชล
นี่อะไร เฮ้ยโอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้โห หมอเอ้ยจะมีไซโคเข้าเว้ย
ฮ่าอะไรโคนข้าวกูตายดิ เดฟเรดาร์กูไม่มี depth charge กูไม่มี air strike กูไม่มีกูไม่มีเฮียอะไรเลยน่ะ
ค่าพังกูต่ำกู อันนี้ได้อยู่
ถ้ากูมี air strike ต้องเจอกูเลยพี่คาดคิดแม่
เออนี่ส่งต่อไปก่อน
นั่นนะ
ได้ใส่นี่มา air strike ปะ
มี ดิฟมีแต่ดิฟช้าเลยดิ
มันใส่ได้นะเว้ยแต่มึงต้องซื้ออะ ไม่มีตังค์ของกูใช่ไหมบอกกูที
น่า
ไม่มีอยู่ 9 ล้านอะ
ชิมะปะวะ
ไม่9 ล้านดิ900,000
เฮีย
ไม่พอเฮียมันใช้5 ล้านไม่ใช่มันใช้2 ล้าน
โอ้ นี่ก็รู้ว่าเกมนี้เป็น World of ยากจน
เฮ้ยเวเนเซียเวเนเซีย
นี่ไงเปิดเริ่มก่อนเลย
เฮ้ยติดก็
ช่วยกูยิงหน่อย สู้ไม่ไหว
ไม่โดนอ่ะ
เฮ้
กูขอโทษ
ย เฮ้ย
อะไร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 
ต่อต่อ
เฮ้ยอาจมีเด็ดใครมีเรดาร์กดทีนี้ไอ้เหี้ย
กูมีจะโซน่าไอ้สัตว์
อ้อ
เวเนเซียยิงได้เลยเรือบาง HE ยิงก็ได้
กูจ่อไป10,000กว่าน่ะการถอดดิ
โอ้โหทำไมตอมันแรงจังวะตออะไรเนี่ย
ต่อเรือพิฆาต
ต่อชิมะ ไม่ชิมะก็มา อยู่ไหนวะแต่กูไม่เห็นนะไม่แน่ใจว่าชิมะหรือมาเชล
เออแม่งแรง
แต่ถ้าชิมะแรงต่อญี่ปุ่นแรงสุดในเกมอะบอกแค่นั้น
เฮ้ยแต่ตอนนี้ตอฝรั่งเศสแรงเท่าตอญี่ปุ่นนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
โตโดนโอ้โห
จริง แต่ระยะมันสั้น
ออกสั้นกว่าใช่ไหม
กว่าแต่ก็ 18,000 19,000 20,000
แต่มันเร็วป่ะ
เออจากเลย50,000กูเหลืออยู่เหลือ30,000จาก51,000เหลืออยู่34,000อ่ะ
พอกันนะ
ลูกเดียวอ่ะ
กูไม่รู้ต่อมันลูกใหญ่ขนาดไหนใหญ่เท่าปืนใหญ่กูไม่รู้
ใหญ่พอๆกันนะ600กว่า
เฮ้ยจากไหนวะ อ๋อไอ้ที่อย่างไกลยิงกูอีก
อืม
ต้องเร่งเครื่องละ
กูพอรู้แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยแถวๆเนี้ย
ให้เจ๊กูเข้าไปไหมล่ะ นี่ไงปล่อยต่ออยู่
กูมีไอ้นี่โซน่า
ส่งเดฟช้าไปส่งเดฟช้าไปดูให้
บ่อเรือคุ้มกันเอ้ยแต่แม่งไม่มี <laughs> ไม่มีคือมีสักลำ กูนี่เคลียร์ กูนี่เพลียเลย
โอ้โห เฮ้ยเรือพิฆาตสองลำเลยอยู่ซีอะ
เป็นเฮียอะไรเวเนเซียยิงแต่กูเนี่ยมึงเป็นคุยเลยวะ
ชัวร์100%ไอสัตว์
เอ้าเฮียแม่งหยุดเรือ
ชิมะมันมีสามแท่นแท่นละห้าเนี่ยครบเลยเนี่ย
ชิมะชิมะชิมะ
ชิมะ
เฮ้ยมันปล่อยรัวจัง cooldown เท่าไหร่เนี่ย
มันไอ้นี่ได้มันใส่ reload booster ได้
เรือพุตเตอร์
กด กดปุ๊บแล้วก็ยิงต่อได้เลย
อ่า
เฮ้ยพ่อมึงอ่ะ
ยิงต่อไอคิวได้เลยเออ
ตกลงมึงพกมากี่ตอกี่อันเนี่ยตอเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่มันใช้แรงงานทาสแบบไอ้นี่ไง
โอ้โห
<laughs> ใช้รายการชาติ
แรงงานทาส
ไอ้เหี้ยมันต่อให้ใช้เครื่องมันโหลดต่อได้เลยก็เกินไปปะวะ
รถแร่ยูริป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
แรงงานทาสไง
เป็นสูตรไอ้เหี้ยบิ๊กแดดดี้ไอ้สัตว์
<laughs>
เดี๋ยวกูตามหามันเอง ยิงสู้ไม่ได้หรอก
แต่ถ้ามันเจออีกลำหนึ่งอะ
รีบๆเลย รีบๆเลยกู
กูเดี๋ยวกูสแปมเมเซียให้รอแป๊บ
เนี่ยมา spot กูแล้วเนี่ย นั่นไง จัดการ
โอ้ยมันหลังก่ออ่ะ
ให้กูอ้อมไปก็ใช่เรื่อง
เหี้ยเวเนเซียยิงกู
ขอยืมหมอกมาหน่อยแล้วกันนะ
เออเดี๋ยวกู หมอกกูอยู่แค่40 วิอ่ะ
เฮ้ย
มันหนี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 
มันหนีมันหนีมันหนียีมันนี่
เดี๋ยว
ไม่มีเรดาร์สักคนนี่กูก็ไม่มี
โซน่ากูยังโหลดอยู่เลยเนี่ย
ไอเรดาร์กูยังทำอยู่ไงของยังไม่ครบเลย
spot ให้แล้ว
ส่วน
วางด้วย
ระวังต่อโอ้
บอกตัวมึงเองอะไม่ต้องบอกกูอะ
โหปล่อยเฮียอะไรกันเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องบอกกูอะ
กูไม่โดนหรอกเฮีย
โดนเปล่าวะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยกูจะไปตามล่ามันไอชิมะแม่ง
นี่ไงนี่ไง
มึงโดน
6 กิโล6 กิโล
ไอ้เหี้ย
ตามตูดมันอยู่
มึงโดนปืนลองกูไอ้เหี้ยโดนหมดสภาพซ่อมเร็วๆแล้วลูกชาย
เฮ้ยเฮ้ยโหยนิดนึงโหยนิดนึง นี่ไงโดนโดนนี่ไง
นี่ไงจอกเกาะ
800
นี่โดนปืนลองกูโดนปืนลองกูถึงโดนไปไหน
ไปไหน
ต่อมึงเยอะเหรอ reload booster เหรอ
นี่ไง
เรียบร้อยระเบิด
โกงนักเหรอ reload booster ไปเอาไป้ไหนวะ
เฮ ยแล้วเพื่อนมาทำอะไรบ้างตรงนี้เนี่ย
ตายเฮีย reload booster ใช่ไหม reload booster เหรอ
ว่า
ดีเลยลุมฆ่าก่อนเลย
ปล่อยจังเลยยึดแม่
ลุมฆ่าชีมาก่อน
เอเชีย สบายกูแหละชิมะแตกอะ
เออเอ้ยใส่โคนมาแล้ว
อ้าวชิบหายแล้ว ยึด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 ซียึดซียึดซี
ชีมาแตกก็สบายดีแล้วประเด็นคือเว้ยเอ้ย มันไปโถมฝั่งลายหนึ่งหมดเลยปะใช่ปะ
สวยซีซีเรายึดละ
เฮ้ยเรารีบดันเลยรีบดันรีบดันมาก่อน รีบดัน
จะดันอะไรเรา
เดี๋ยวกูหาเวเซียน
ไม่เดี๋ย วฝั่งซ้าย
มันอยู่ฝั่งนู้นหมดเว้ย
ถ้าฝั่งซ้ายแตกก็คือเราแย่นะ
ใช่ใช่ของซ้ายแต่แย่
เราต้องใช่ใช่เรารู้แล้วเว้ยแต่ถ้าเรารีบดันอ่ะแล้วเรา4.5เลยพิฆาตยังอยู่นะเว้ย
นั่นน่ะ
เวเนเซียอยู่ใกล้ๆระวังด้วยฮะ อย่าประมาท กูส่ง depth charge ไปดูให้โอ้โหเวเนเซียไม่มีควันด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วเราไม่มีโซน่าหรือเรดาร์สักคนเลย
ใช่ตรงนี้เราฝั่งเราไม่มีเรดาร์เลยเว้ย
ไม่มี นะ
เพราะกูเห็นมึงกดเรือกดยามาโตะมาไงก็รู้ว่าไอ้ที่ปตอมันกากกูแล้วคุ้มกันมาให้ ทำไมเอ้ยทำไมเห็นนี่มันยิงไกลวะ
แล้วเชียร์วิดีเครื่องบินสักลำไหมไอ้เปรต
จริงๆไม่ต้องก็ได้เว้ยเพราะว่าเรือกูบุญถึกอะ ถ้าไม่โดนเข้าคลังกระสุนแตกก็ไม่มีวันแตกเพราะเครื่องบินเท่าไหร่หรอกเฮียถ้าไม่โดนลุมแบบหนักๆอะนะ
เออคิดว่ากูเรือกูสู้ไอ้นี่ไหวปะวะ สู้เวเนเซียไหวปะวะ
เรือโอ้โหเรือกระดาษมึงอะนะ มึงกายมึงเยอรมันอะเยอรมันอะนอกจากเรือพิฆาตเรือดำน้ำแล้วไม่มีเหี้ยอะไรโหดละ
อืม
จริง
อย่าพูดอย่างนั้น
ๆอืมมีอ่าวมึงพูดมาสิ <laughs> อ้าวพูดมาสิบิสมาร์กมึงอะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฟอด
พูดสิ <laughs> เอาสิเอา
เฮ้ย
ความ
สิเอาสิ
ระยะ
โมโหอะนะ
ลดมันลดระยะการมองเห็นแล้ว
ฮัลโหลเบบี
สกรรมกันไหมพี่เล่นสกรรมกันไหม
เล่นได้เหรอ
ไม่ได้เหรอ
เออผมเล่นเครื่องรุ่นพี่ไงรุ่นพี่เขาไปกินข้าวผมขอเขาเล่น
โอ้โหไม่มีใครเก็บไว้เลยสักคำอะ
มึงจะได้นานสักที
มีโหลดไว้
โอ้โหแล้วมึงก็ไม่บอกในฟงในเฟซไม่มีอะไรมาเตือนพวกกูเลย
เออมึงแทนที่มึงจะบอกก่อนไอ้เปรต
ไม่ว่างไงทำงานไง
งานแหละ
อืม
พิมพ์มาบอกพวกกูในกลุ่ม
ทำงาน
เช็ค
พัฒนา
ก็ได้
ผมไม่ได้ทำไม่จับโทรศัพท์เลยเนี่ย
มีเกมอื่นไหมไอ้สัตว์
อืม
อะไรมี Dead by Daylight อะ
โอ้โ
โอ้โหไอ้
บาย
ห
เหี้ยกูเพิ่งลบไปเพิ่งลบโละเครื่องไปไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ลบเพราะ
<laughs>
PUBG
เออ
ร้อนด้วยแต่ว่ามันเครื่องมันรกอ่ะ
มี PUBG มี PUBG
เน็ตดีป่ะเน็ตดีก็หาโหลดเรนโบว์มา
โอ้โห
โอ้โหนี่คือเน็ตดี
เออ
โอ้โหคือไม่มีในเครื่องมันไม่มีมันไม่ได้ลงไว้
เฮ้ยเวเนเซียฝั่งนู้นดีกว่า
จบแล้วน่า
เล่นสกรรมคนเดียวก็ได้วะ
โอ้มึงคิดว่าถ้ามึงคิดว่าเข้าไปเล่นแล้วมันจะสนุกก็ลองเล่นดู
ก็คือ
เล่นคนเดียวพูดเลยว่าสกรรมอ่ะโอ้โห
สกรรมสมชื่ออะกูบอก
สกรรมสมชื่ออ่ะ
เฮ้ยเวเนเซียแตกแล้วเว้ย
เอ้ยดันเข้าไปข้างหน้าดิไอ้เหี้ย
ดูเขาเล่นมันก็สนุกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมอนทาน่ามอนทาน่า
ฮะ
กูไม่รู้เรือมันอยู่ไหนบ้างเนี่ย
เออ
วอตเฮลเนี่ย
ไม่ไออาจกูไม่เห็นเว้ยมันไซโคลนมันเข้าอ่ะกูไม่เห็นเรือมึงด้วย
อ้าว
เออ
อยู
กูไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
่มอนทาน่าอยู่ไอ้นี่อยู่บีสามบีสาม
B3 มันน่าจะเคลื่อนไป B4 แล้วตอนเนี้ย
มึงไม่เห็นมึงจะไม่เห็นอยู่ในจอเว้ยแต่มึงจะเห็นอยู่ใน minimap
ในแมปกูรู้แต่แล้วกูจะยิงยังไงกูไม่เห็นในจอเนี่ย
มีแบบ
มึงเห็นเหรอวะอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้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 ย
เหี้ยละมองไม่เห็น
เฮ้ยประจันบานสองลำ
อ่ะเห็นปะ
เอาปืนรอกูไกลกว่าปืนรอกูไกลกว่า
ไม่เห็นอ่ะ
โอ้
กูเห็นแล้วโอ้โห
อะไรละ ปิดกลับด้วยปิดกลับด้วย
เฮ้ยกูโดนแล้วเนี่ย
ประจันบานสองประจันบานสอง
มีต่อปะ
มีหกไอ้ต่อมัน6 กิโลเอง
ถึง
ยิงซิยิงซิยิงซิโค โคลัมโคลัมโบโคอะไรทุกอย่าง กูโดนขนาบกูโดนขนาบช่วยด้วย
โดนปืนลองมันยิงแน่ไอ้เหี้ย
4,000 4,000
เร็วๆนี้แหละกูจะแหก
โอ้ยเฮียกูโดนขนาบไอ้สัส
6,000 6,000ปืน
โอ้โดนขนาบไอ้เฮียยามาโต
กูยิงแรงนะเว้ย
แป๊บอ้ยู่แป๊บอยู่
ไหนเรือคุ้มกันกูอะ สวยที่กิชิมะ ไอ้เฮียโดนขนาบอีกแยะตลอดเลยอ่ะ
โอ้โหเรดาร์เรดาร์ใครวะ ฮอนด้ามีเรดาร์เหรอ
มีรู้สึกมีปะวะ
ใส่มีมันใส่ได้อ่ะ เรือจันบานใส่
อ๋อไอ้เหี้ยนิวสกี้สัตว์
เรือจันบานตอนนี้มันใส่ได้ทุกลำอ่ะ
เหี้ย เหี้ยเอ้ยวอดก้าไอ้คุย
เรียบร้อยวัดกาสู้กับเรียนไปแล้ว
โอ้โห โดน มอนทาน่ายิงไป
อ่ะกูว่าคงจะเป็นรายต่อไปแล้วล่ะต่อจากมึงอะ
ไม่มีหมอกอยู่พอได้มั้ง
บอกเหี้ยมันเรดาร์
เอออ๋อเรดาร์กูลืม
damage ไป60,000ได้อยู่
เออ
15,000โดนขนาบข้างโคตรคุยเลย
แต่ก็
ไปเล่น tier อื่นเลยไอ้เหี้ย tier 10สำหรับ เรายังคง
มันเล่นได้เว้ยแต่อย่าแต่ทีมเราที่อยู่
ตัวเสริมไม่ครบด้วย
ส่วนเสริมมีมันหันหัวเรือช้าด้วยคือโดนโคลัมโบกับยามาโต้ขนาบข้างกูคิดว่ากูรอดปะ
กู
เปิดจะปิดกราบยังไงอะ ถ้ากูดิฟได้เหมือนในแบทเทิลชิพกูดิฟไปแล้วไอ้เหี้ย
เคย
ดิฟเรือฟาดแม่งไอ้สัตว์
สเต็ปกูคามิกาเซ่
พับจีพับจี
เข้าไปคามิไม่ได้มันหันหัวเรือไม่ทัน
แล้วกูต้อง
ไอ้ลาดเกมที่มึงพูดมาเนี่ยเพราะกูอะคือแบบ ไม่มีใครอยากเล่นอ่ะ เข้าใจไหม
มันไม่ได้ไม่อยากเล่นด้วยแต่มันต้องโหลดอ่ะ
มันต้องโหลดด้วยแล้วเล่นไปก็ไม่น่าจะสนุกอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูต้อง
มันต้องมีเป้าหมายก่อนเว้ยว่าจะทำอะไรอ่ะ อาจจะเล่นเพลินๆอ่ะได้อยู่เว้ย แต่ผมมั่นใจว่าวันนี้เราเล่นไปแล้วเราจะเจอคนให้ยิงกันอ่ะ
<laughs> นั่นสินะ
ไม่ต้องเฮ้อเลยมึงอ่ะมึงเจอตลอดแล้วมึงก็ทำสิ่งที่เฮี้ยตลอดเลยอ่ะ
ชอบเลย
โอ้ผมไม่มีปืนนะขอปืนหน่อยแต่พอได้ปืนปุ๊บปัง
เออ
นี่แหละมึง
เดซีวิธีเดซีสไตล์
จะเถียงกูปะล่ะ
มีเกมอะไรซื้อให้ผมเล่นบ้างอะ
คือถ้า
เล่นลงไว้
แนะนำก็มีเรนโบว์ซิก
เหี้ยขโมยคอมเข้ามาไอ้เปรต
โอ้โห
ก็เรนโบว์โหลดเรนโบว์มาแค่นั้นแหละ
เน็ตไม่ไหวเลยพี่เน็ตช้า
พวกพี่
มีเกมอะไรบ้างในเครื่องตอนเนี้ย
ในเครื่องอะที่เขาลงไว้นะ มีเคาน์เตอร์เดดบาย Deep Insanity Asylum
เออ
MIR4 PUBG สกรรม
เออ
เออ
เออกูรอด
หน้าซีดอยู่
กูนี่น่าซิดเลยเว้ยกูเจอบอทาน่าเนี่ย
รอให้ไอเฮนเดนบูเฟตแล้วกูจะเล่นอะไรกับมึงได้วะตอนเนี้ย
เฮ้ยอย่างไว้ฮิตบุกมันดู <laughs> ดูถือกว่านี่หน่อย
อะไรถึกอะไร
อย่างว่ากูไม่ตะกูอย่างว่ากูไม่ร่วงเร็ว
ถ้าเรียกถึกมึง
ก็ถึกอยู่อะห้องขี้เดียวมันเล็กอะกูยังไม่โดนยิงขี้เลยมึงเห็นบัฟฟาโลไหมล่ะ
มองซีเดียวเล็กแต่ห้องคลังกระสุนใหญ่มาเริ่มปุ้ง
ห้องคางกระสุนวะก็ห้องขี้เดียววะ เฮ้ย
ก็ห้องระฆังกระสุนระเบิด
ทำไมไม่ต้องเจอ
เนี่ยแอร์ไซส์กูไม่มีใส่
โดดไปวะชีด
เพื่อนเป็นอะไรอะ
ชีด
เพื่อนเป็นอะไรอะ
เรียกกูเหลือ1,000อยู่ดีระยะดีเทคแม่งก็กลับมาเฉยเลย
อะไรวะเนี่ย
Battlefield 4แม่งน่าสนใจว่ะ
Auxiliary Armament
อะไรนะ
Modification
Battlefield 4แม่งน่าสนใจมากเลยอะ Insurgency ก็น่าโดนอะ
BF4 เหรอ
ถ้า Insurgency ก็พอได้
อ่า
มีปะล่ะดีเซนซี่อ่ะ
อยู่
Insurgency ผมมีแต่ภาคธรรมดา Sandstorm ไม่มี
ภาคธรรมดามันต่างจาก
ไม่ตกสักภาคเลยเหี้ย
ภาคธรรมดามันต่างมันถ้าภาคธรรมดาต่างจากภาค Sandstorm ไงวะ
ภาพกากกับภาพสวย
ต่างกันเรื่องภาพ Engine เกมแล้วก็ ระบบเกมบางอย่างคือไอ้เจธรรมดา มึงเห็นระบบ hip fire มันปะ
อ่าฮะ
แบบไม่ต้องคลิกขวาอะไรเงี้ย
อืม
คือแทบจะตรง 100% อะแทบไม่มีแรงดีดอะบางปืนนะ
ภาคธรรมดาเหรอ
เออใช่
ภาคแรกภาคแรกไม่ใช่ภาคธรรมดาภาคแรกของมันนี้ดีกว่า
M ไอ้ก็นั่นแหละ M249 อ่ะ นั่นแหละไม่มีแม่แทบไม่มีแรงดีดเลยเหี้ยเวลา
เฮีย
ยังอีกเฉยๆอะ
CS คนเอาเป็นตัวอย่างนะ
ยิงไม่เคยตายเลยปืนเหี้ยนะกูเคยยิงใครตายบ้างวะไอ้เหี้ยในเคาน์เตอร์
ไม่ยิงไปไหนก็ไม่รู้ไอ้เฮียแพงก็แพง
DayZ
M249 อ่ะ
ไอ้สัส
DayZ น่าสนใจว่ะ
มีปะหลายสัตว์
DayZ ไม่มีอะแต่ลดราคาอยู่อะ
อ่า
ก็ซื้อเลย
ผมไม่มีตังค์อะเดี๋ยว
ไอ้ไฮไอ้ไฮยังโกรธอยู่เลยเดซี่
เหลือ 20 บาท
<laughs> กูรอดได้ไงวะ โอ้
ชนะปะ
ชนะ
ชนะดิเหี้ยไม่ชนะได้ไง
เจโด
โอ้
อ่ะ
มาเกียร์เก้าไปเฮียปั๊มเวลเหอะเว้ย
เลือดกูเหลือตีตีตลอดเลยไอสัตว์เอ้ย
ไม่ชนะได้ไงเหี้ย มันลงกับกูหมดแล้วโคตรคุยเลย ไอ้เหี้ยยามาโต้กับคอลัมโบโคตรคุยเลยไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยลำหลังบางๆแม่งไม่ยิงแม่งยิงกู
เอ๊ะ